ไปกันไง ก็ได้ใหญ่ แต่ที่เงินเดือนต้องเดือนได้ หวาน แม่น
ตอกทอยมาได้หน่อยเดียวพี่น้องผึ้งแตกแล้วอยู่ถึงๆคุณเด้อคุณน่ะผึ้งหังแรกในรอบหลายเดือน ขอบัวหมันเหล็กในเถอะ <laughs> แบบนี้เอิ้นว่าขาวอากลากพี่น้อง อ่อนเต็ม แซ่บคักๆแซ่บๆ เก๋ว สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคก อ่ามื้อนี้ สิพาพี่น้องไปเอาผึ้งครับ <laughs> พอดีเมื่อวานนี้ อ้ายพันกบพาผมมาหาต่อด้วยพี่น้องบุญเมื่อวานของเมื่อก่อนมั้งครับที่บ่ได้ยังนะ มาเห็นผึ้งมันอยู่ตรงนี้นะครับมันลงเนาะก็เลยพามาส่องนะครับกลับมาก็เห็นจริงๆครับจริงๆเห็นสองหางพี่น้องแต่อีกหางหนึ่งมันทรงอ่อน แล้วก็ยังบ่เต็มดีนะครับก็เลยจะยังบ่เอาอยู่สูงพร้อมแต่ว่าหางนี้มันต่ำเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันว่าจะได้อะไรบ่ ฝนก็ตกด้วยครับ ค่อนข้างเปียก เขาอาจจะหมานเหล็กในก็ได้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> ไปลุ้นกันเบิ่ง
อย่าว่าซะ
จ้ะ เดี๋ยว เฮ็ดแนวเอาก่อนไป
เป็นไร เตรียมตุ้งเชี่ยมาลาดตัวอยู่
ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งผึ้งกันนะครับ มันสิเป็นแบบใด แกบ่ได้ถ่ายตอนตามตัวเด้อพี่น้อง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหายนะครับเพราะว่ามีบางหังที่เราบ่ได้เอานะครับ ก็จะเหลือไว้ เอาเป็นบางหังทางใดเนาะบัดนี้ผมมา ตรงนี้บอกว่า มีอีกหังหนึ่ง ผมถ่ายรูปมาแล้วแหละเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งนะครับก็ ยังบ่เอานะครับเพราะว่ามันทรงบทเต็มดีนะครับ ก็จะเอารังที่มัน ทรงสี เต็มๆนี่แหละ มันแดงจึงขึงกับบูลูนะครับ มั่วเบิดนะครับย้ำอีกครั้งผมผมเป็นพานนะพี่น้อง <laughs> เป็นคนมักมาหาซื่อๆนะครับบ่ได้เก่งบ่ได้หยังเลยพี่น้อง ก็มั่วเอาทั้งนั้นนะครับมันยังก็ได้ ไปน่าจะใกล้แล้ว ตอนหน้าเรานี่แหละ ผึ้งอะ คักคัก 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 หลงคักคัก เสียละต้นผึ้งอะ ให้กบ ผึ้งอยู่ซื้อได้ โอ้พุ่นเห็นแล้วพี่น้อง <laughs> ปูนครับโบสูงดอก วางของก่อน นั่นเด้อครับกลางจอ เดี๋ยวตอกถอยปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไปเดี๋ยวเราก็จะได้ไปต่อนะครับ ได้บ่ได้จังใดอาจจะตัดคลิปนี้เป็นคลิปเดียวเด้อพี่น้องนี่ก็เป็นผึ้ง ในรอบ สองสาม เดือนเลยก็ว่าได้นะครับบ่ได้ผึ้งเลยนะครับที่ผ่านมา ไปเดี๋ยวลุยกัน
ไปกันไง ก็ได้ใหญ่ แต่ทิ้งเดือนต้องเดือนได้ หวาน แมน
ไปข้างๆ ไปเดี๋ยวต้นมันเอ็นด้วยครับ เตะ
ได้มีไหมเนาะขอข้าวน้อยนะ
เล็กจักหน่อยละ ตะปิงก็เอา ไหมสุดไหม ได้ครับ ตอกทอยมาได้หน่อยเดียวพี่น้องผึ้งแตกแล้วอยู่ถึงๆคุณเด้อคุณอ่ะ กล้องล่างน่าจะเห็นอยู่นะครับ ครบอันเบลเลอร์ ไอ้กบไปจุดทางใต้หังมันนะไอ้กบ เดินไปยืนอยู่ใต้หัง ผึ้งหังแรกในรอบหลายเดือน ขอบัวมันเหล็กในเถอะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันทางๆพี่น้องตอกทอยขึ้นไปเรื่อยๆก่อน ขึ้นมาถึงตรงนี้ย่านผึ้งอ่อนอยู่พี่น้อง นะ เดี๋ยวผมดูไอ้กบมีหยังบ่นะ มีอะไรบ่นะ โอ้ขึ้นต้นนี้ฮะก็ดีเนาะ โอ้ได้ตอกถอยมีบ่ มีนางบ่ เอามีมี <laughs> มีอยู่พี่น้องผมนึกว่าบ่มี <sighs> โอเค เดี๋ยวไปก่อนครับน่าจะขาวอากลากพี่น้อง ใกล้ผึ้งแล้วพี่น้อง ถ่ายดูเป็นระยะระยะเด้อ น่าจะขาวอากลาก แต่ดุหรือเปล่านี่บลูนะครับ ถอยคือทรงสีเบิด ฮอดทางผึ้งย้อนบ่ จังใดคือบ่คัก เดี๋ยวพี่น้อง อยู่ตรงผึ้งเลยเด้อพี่น้อง แต่คบเฮาติดติดดับดับ <laughs> อันตราย ใบไม้มันชื้นหน่อยครับเนี่ย อย่างว่าครับบ่แม่นมืออาชีพ ใบอ้อยด้วยนะ โอ้ลื่นครับ เฮ็ดหยังก็บ่ถนัด โอ้มีฮอตน้ำว่ะไอ้กบ เดี๋ยวพี่น้องผมเอาหางเพิ่งให้เบิ่งเด้อ ผมหามึงอยู่ดีๆก่อน อยู่ยากว่ะ อันตราย แบบนี้เอิ้นว่าขาวอากลากพี่น้อง อ่อนเต็ม แซ่บคักๆแซ่บแซ่บ เก๋ว มีน้ำพร้อมครับอาจจะบัวใหญ่เนาะ สมกับลังแหละครับ โอเค เดี๋ยวตัดต้องใช้กล้องติดหัวด้วยพี่น้อง ไม่มีที่หนีบเลยนะ ไม่มีเลย แก้วอยู่เอาให้เบิ่งเด้อครับบ่ได้ลีลาเด้อพี่น้องบางท่านเพื่อนก็อยากเบิ่งหางเพิ่งงามๆหน่อยครับบางคนนี่โว้ยบ่ฟ้าวตัดจากเชีย แม่งยังอยู่ซั่นวะ บ่ฟ้าวนะครับ ตัด มาพี่น้องหวังว่ามุมกล้องจะโอเคเด้อ อันนี้ไปทำขี้ผึ้งได้เนาะครับ เดี๋ยวเนาะมุมกล้องอ่ะ โอ้เกสรหลายเท่าปะ ไอ้กบเอาบ่ครับเกสร ชิงวันน่ะ อู้น้ำดำอู้ขอกินเด้อ อืม โอ้หวานพี่น้อง หวานจืดๆ ตัดแม่นแผ่นเดียวรถบ้านโอ้โห เอ๊บอ่า โอ้อ่อนงามครับน้อยไปหน่อย แต่ก็งาม ผมว่ากล้องสิโอเคเด้อ บ่เห็นกับเบิ่งกล้องล่างเอาพี่น้อง ใส่เลยปากถุง งามโอ้พอได้คนละเล็กละหน่อยก็ไอ้กบอยู่ครับ โชคดีผ่านมาไอ้กบเราเห็นตัวแม่มันบินเนาะครับ ลงตอม เอียงกับบลู เอา อย่าหลุดมือเด้อ เอ้าคือใส่ย่ามบ่ได้บ่เด้ เป็นแบบใดนี่ เข้าไปมันจะบ่งาม อึ๊บ หักด้วยนะ ทางหลังอ่ะ หักว่า หักว่า งึดไหล ใส่ถุงอีกถุงนึงบ่เนี่ย จกไว้เลย อึ๊บ อู้ถุงไหมใส่หัวน้ำได้ สิบโลพี่น้อง หัวน้ำได้บ่ถึงสามขีด ถุงก็ได้มีแต่ถุงใหญ่ติดมาเนาะ ออกไปหัว อ่ะ มาน้ำน้อยพี่น้อง น่ารักจุ๋มจิ๋มไปครับลง โอเค สรุปผลงานข้างล่างครับ ลงมาแล้วพี่น้องกับผลงานของเขานะครับ นี่ชิงวันมันเด้อ เดี๋ยวให้ไอ้กบเอาไปนะครับ อันนี้หัวน้ำครับได้จาก ชีขีดนี่นะว่าเนี่ยแซ่บอยู่ครับผมซิมแล้ว ตัวอ่อนนี่ก็ น่าจะจาก แปดเก้าขีดได้อยู่นะครับนี่งามอยู่เต็มขาวลากเลย พอได้แบ่งกันกับไอ้กบนะครับกะคลิปนี้สั้นๆพี่น้องจังใดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแต่พวกผมจะไปต่อ แต่จะเปิดเป็นคลิปใหม่นะครับอาจจะไปนำต่อหัวเสือเนาะ ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ